พูดถึงเรื่องโรงครัวครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมกิติทัศน์ชัยอัดครับได้มา ตั้งโรงครัวที่เทศบาลตำบลนากลางครับโดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ซึ่งเมื่อวานนี้สถานการณ์ชายแดนเราตึงเครียดก็ได้มีกระสุนมาตกฝั่งไทยผมก็ได้โทรศัพท์หาท่านท่านก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนในจังหวัดตราดจะสอบถามว่าต้องการอะไรไปบ้างผมก็เลยได้คุยกับท่านว่าอยากจะตั้งโรงครัวไว้ดูแลพวกชลบพวกผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่ต้องเหมือนยามเฝ้าบ้านให้พี่น้องประชาชนที่อพยพออกไปแล้วก็มีพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับที่เขาต้องอยู่ดูแลสวนนะตอนนี้ก็หน้าสวนทุเรียนต้องติดดอกกันก็เลย อยากจะมีโรงครัวก็ประสานมาทางเทศบาลตำบลตะกลางก็ทางท่านนายกและรองนายกก็ให้มาตั้งที่เทศบาลตำบลตะกลางครับ
ทำวันกี่กล่องครับทั้ง
เราจะทำข้าวกล่องวันวันละเก้าร้อยกล่องครับเพื่อแจกจ่ายไปให้พี่น้องประชาชนครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีทั้งทางกู้ภัยและพี่น้องประชาชนจิตอาสาทุกท่านครับก็ได้ประสานมาก็จะได้เอาสิ่งของมารวบรวมไว้ที่นี่เพื่อกระจายไปตามจุดต่างๆครับเพราะจะเข้าไปพื้นที่จำลากตอนนี้ก็อันตรายครับเมื่อกี้ก็ยังมีเสียงปืนที่ว่ายังยังปะทะกันอยู่ครับก็เลยเป็นจุดกระจาย สิ่งของให้พี่น้องประชาชนก็เลยมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับ
ฝากอะไรถึงชาวตราดหน่อยครับ
ครับจะฝากถึงชาวตราดครับยังไงก็ขอให้ชาวตราดเป็นกำลังใจให้แก่พี่ทหารชายแดนครับเพราะทหารทหารก็ทำหน้าที่สุดความสามารถแล้วครับยังไงก็จะทวงคืนบ้านสามหลังกลับมาครับให้พี่น้องประชาชนน่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ของพี่น้องประชาชนจังหวัดตราด แล้วก็พี่น้องประชาชนจังหวัดตราดพี่น้องประชาชนข้างเคียงก็ต้องช่วยเหลือกันครับเราคนไทยด้วยกันนะเอาผืนแผ่นดินคืนมามีอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยครับแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าตามศูนย์พักพิงก็ยังมีขาด ปัจจัยหลายอย่างที่จะต้องช่วยกันครับไม่ว่าแพมเพิร์สหรืออาหารแห้งอะไรหลายอย่างไงก็ต้องวิงวอนพี่น้องประชาชนชาวตราดและต่างจังหวัดที่ช่วยชาวตราดได้ก็มาช่วยกันครับ